นะคะซึ่งแน่นอนวันนี้เราไม่ได้มีท่านที่ร่วมกิจกรรมของเราในนี้เท่านั้นนะคะ แต่รวมถึงท่านที่อยู่ใน ที วี ที เค นะคะ นั่นก็คือผู้ชมทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ที เค พาร์ค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นั่นเองนะคะ ก็ต้องขอสวัสดีนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเลย หรือว่าถ้าใครอยากจะมาที่นี่ก็ต้องมาที่ TK Park เลยนะคะ Central World ชั้น แปด นะคะ ในลานสานฝันแห่งนี้เลยค่ะ โดยกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ เราเปิดโอกาสให้กับเยาวชน ได้เรียนรู้ความหลากหลายของสมาชิกในกลุ่มประเทศอาเซียนนะคะ ซึ่งมีทั้งกิจกรรมเชิงปฏิบัติการ นิทรรศการ การแสดง ภาพยนตร์นะคะ ซึ่งในเร็วๆนี้นะคะ เพื่อนๆที่ได้อยู่ในภูมิภาคต่างๆ ในประเทศไทยนะคะ จะได้สนุกแล้วก็เรียนรู้กับกิจกรรมพิพิธอาเซียนสัญจรเช่นเดียวกันละค่ะเดวินมาบอกหน่อยดีกว่านะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมดีๆอะไรบ้าง วันนี้นะคะฐานกิจกรรมรอบๆลานสานฝันของเรานะคะ จะมีฐานกิจกรรมที่เรียกว่ารู้จักเข้าใจ ASEAN Wall นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องๆ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานของอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศเลยค่ะ รวมถึงฐานกิจกรรมต่อไปนั่นก็คือหมู่บ้านอาเซียนนะคะ หมู่บ้านอาเซียนเอ๊ะจะเป็นยังไง เดี๋ยวริบินจะพาไปแน่นอน แต่นอกจากนั้นนะคะในเวลา สิบสี่ นาฬิกาของเราวันนี้ ณ เวทีลานสานฝันนะคะ เราจะมีการแสดง The Philippines Folk Dance นะคะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสถานเอกอัครราชทูตฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทยนะคะ Folk Dance ฟิลิปปินส์จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวในเวลา สิบสี่ นาฬิกาเราจะได้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งวันนี้แน่นอนทุกเย็นวันเสาร์อาทิตย์ของเราจะมีในช่วงอาเซียนกลางแปลงนะคะ วันนี้เนี่ยเรามีภาพยนตร์จากประเทศมาเลเซียค่ะ เรื่อง Ice Kacang Puppy Love นะคะ ในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาเราจะได้ชมกันอย่างแน่นอน อดใจรอกันอีกนิดเดียวนะคะ แต่ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเนี่ยสามารถเรียนเชิญสมาชิก TK Park ทุกคนนะคะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆเนี่ยร่วมกิจกรรมรอบลานสานฝันได้เลยเนาะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยท่านที่อยู่ใน ที วี ที เค นะคะรวมถึงหลายๆคนที่อยู่ในนี้เนี่ยอาจจะอยากตามริบบิ้นไป เพราะริบบิ้นกำลังจะพาทุกท่านไปสู่หมู่บ้านอาเซียนค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามริบบิ้นกันมาเลยดีกว่า วิ่ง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 นะคะเชิญเลยนะคะ แอบบอกกันก่อนเลยนะคะนะคะว่าตอนนี้ข้างหลังริบบิ้นเนี่ยที่เขากำลังเพลิดเพลินแล้วก็สนุกสนานกันอยู่เนี่ย มาหมู่บ้านอาเซียนแบบนี้ประเทศแรกของเรานะคะนั่นก็คือประเทศไทยนั่นเอง โพสในไวนิลนะเขียนว่ามัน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 ไทยมากนะคะมันไทยมากนี่เป็นยังไงแล้วก็เห็นคุณพ่อคุณแม่น้องๆเพลิดเพลินกับการเล่นตะกร้อซึ่งเป็นกีฬาที่เป็นเอกลักษณ์ของเราด้วยเดี๋ยวเรามีพี่คนหนึ่งมาทักทายกันหน่อยดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับผมก็ผมนะฮะ อยู่ในฐานของไทยครับ
ค่ะ
ฐานประเทศไทยครับกติกาของฐานนี้เนี่ยก็จะเป็น
อ่า
ให้ผู้ร่วมเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ย แตะลูกตะกร้อครับ
ค่ะ
ที่มีคำแปะไว้แล้วก็โยนลงให้ลงหมวดหมู่นะฮะ
อาเดี๋ยวนะคะเรามาดูก่อนนะว่าอยู่กับพี่ริบบิ้นได้นะคะอยู่ด้วยกันไหม
ค่รับ
<laughs> ยังเล่นกันได้อยู่นะคะเดี๋ยวริบบิ้นขออธิบายนิดหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมคะที่จะเป็นหมวดหมู่ให้น้องๆได้โยนตะกร้อลงไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผมครับ
อ๋อมีหมวดอะไรบ้างคะพี่
ตรงนี้น้องๆก็จะได้เรียนรู้ครับว่าอันไหนเป็นแยกหมวดหมู่ถูกครับอันไหนเป็นประเพณีอาหารการกินแล้วก็สินค้าส่ง
ค่ะ อ่า
นำเข้าส่งออกของไทยอะครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองคือให้น้องๆเนี่ยนำลูกตะกร้อโยนใส่ลงไป ในห่วงนี้นะคะเพื่อเลือกว่าเราจะอ๋อแต่ลูกตะกร้อนี้นะคะเราจะมีคำใบ้ติดอยู่ใช่ไหมคะเดี๋ยวริบบิ้นขอรบกวนดูหนึ่งลูกแล้วกันเนาะ
ครับผม ได้ครับ
อ่า ปอยสางออง
ครับอย่างนี้เป็นประเพประเพณีบวชลูกแก้วของทางภาคเหนือครับ
อย่างนี้ อ๋ออย่างนี้คือให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้ว่าคำใบ้นี้คือประเภทไหนแล้วก็โยนลงไปในห่วงนั่นเองนะคะแหมน้องๆกำลังเพลิดเพลินจริงๆน้องๆบางคนบอกว่าโอ้โหนี่อยากโยนตะกร้ออย่างเดียวแต่ไม่ได้ได้แค่โยนตะกร้อนะคะเราจะยังสามารถได้ความรู้พื้นฐานกันด้วยเนาะเกี่ยวกับประเทศไทยเลยนะคะเพราะฉะนั้นเห็นการตกแต่งด้วยผ้าขาวม้าแบบนี้เอกลักษณ์ของประเทศไทยแบบนี้มาร่วมสนุกกันได้เลยกับหมู่บ้านอาเซียน
ครับผม ครับ
มันมันไทยมากนะคะมาตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วน้องๆทุกคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ยจะได้รับพาสปอร์ตกันคนละหนึ่งใบและในใบนั้นนะคะก็จะเหมือนเราได้ตะลุยไปในหมู่บ้านอาเซียนแล้วก็จะได้รับตาปั๊มนะคะพอปั๊มเสร็จเนี่ยเราสามารถนำปั๊มทุกปั๊มที่ครบแล้วเนี่ยไปที่จุดลงทะเบียนนะคะเพื่อแลกรับของรางวัลได้เลย
อ่ะเอ้ยโทษโทษ อ่าเดี๋ยวพี่ปั๊มให้ อ๋ออันนี้ที่พี่ปั๊มครบแล้วค่ะ
มีน้องวิ่งเย่ไปแล้วสงสัยจะครบแล้วไปได้รับของรางวัลด้านหน้าได้เลยนะคะโอ้ตอนนี้ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจสามารถมาลงได้วิ่งขออนุญาตโยนก่อนหนึ่งลูกแล้วกันฮึช อุ๊ยลงด้วยบอกเลยว่าแม่นสุดๆเลยนะคะก่อนที่เราจะไปหมู่บ้านต่อไปนะคะขออนุญาตแนะนำทางฝั่งนี้ก่อนนะคะเรายังมีข้อมูลเกี่ยวกับการละเล่นพื้นบ้านกีฬาพื้นบ้านนะคะแล้วก็ ของเล่นพื้นบ้านซึ่งวันนี้เนี่ยไวนิลของเราเนี่ยให้ความรู้กันอย่างเต็มเปี่ยมเลยใครอยากจะเรียนรู้มาทางฝั่งนี้ได้เลยนะคะติดอยู่กับหมู่บ้านไทยเลยค่ะ อ่าเราเดินทางบินข้าม ประเทศไทยมาลงมาทางใต้ของเราทะลุไปอีกหนึ่งประเทศหนึ่งนะคะ มาสู่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้พี่แนะนำตัวหน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ก็ชื่อฟางนะคะ เป็นวิทยากรฐานสิงคโปร์
ค่ะ
สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ต้องมีท่าหรือเปล่าสามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้ไม่ใช่คนละอันกันนะ
ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องๆ ได้มาร่วมกิจกรรมสิงคโปร์ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ พี่ฟางต้องทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ กติกานะคะ ก็จะจับเวลาให้น้องเข้ามาใน สามร้อยหกสิบ องศานี้
อ่า
ก็ประมาณ ยี่สิบ วินาที
ค่ะ
แล้วก็ให้น้องจำว่าข้างในเนี้ยมีอะไรบ้าง มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้าง อาจจะแบบสิงคโปร์มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เราไม่เคยรู้เลยค่ะให้เราจำแล้วก็ให้เรามาเลือกหยิบอยู่ที่นี่จำนวน
อ่า
สิบ แผ่น
ค่ะ
ค่ะ ว่าดูว่ามันตรงกันไหม แล้วก็หยิบมาวางอย่างนี้เลย
โอ้เท่ากับว่าในนี้เนี่ยคือจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศสิงคโปร์หมดเลย
สิบ แผ่นค่ะ ใช่ค่ะ
คือจะติดไว้รอบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ให้น้องๆได้ทดสอบความทรงจำแล้วก็ได้รับความรู้กันไปเต็มๆ
ค่ะ
พอออกมาแล้วเนี่ยเราต้องใช้ความทรงจำที่มีในการเลือกสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งในนี้เนี่ยเราปะปนกันหลายประเทศมาก
ค่ะ
จริงๆ เราเลือกออกมา สิบ ภาพนะคะว่าภาพไหนเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศสิงคโปร์ที่แท้จริงนะคะ อย่างเช่นอันนี้ เมอร์ไลออนแน่นอนจะต้องเป็นของประเทศสิงคโปร์อย่างแน่นอน อย่างนี้พอเลือกได้แล้วเอามาวางไว้ ครบ สิบ ภาพเมื่อเลือกถูกต้องนะคะ พี่ฟางคนสวยของเราก็จะมอบสแตมป์ให้น้องไปอย่างง่ายดายเลย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนจำไม่ได้ครบล่ะคะพี่ฟาง
ก็เราก็จะอธิบายบอกน้องว่าที่น้องจำได้เออมีอะไรบ้าง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้าง ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่พี่อยากให้จำได้ค่ะ
อ๋อ <laughs> อย่างนี้นี่เองนะคะขอบคุณพี่ฟางมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แหมเอาเป็นว่าตอนนี้เราได้เรียนรู้เหมือนทั้งสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศสิงคโปร์นะคะ ได้เห็นภาพแบบ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเป็นกิจกรรมที่น่าสนุกเลยทีเดียวนะคะ เข้าไปเนี่ยจะมีอะไรบ้างนั้น เราพูดแล้วอาจจะยังไม่เห็นภาพ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะมาตรงนี้ได้เลย อยู่ข้างๆกับหมู่บ้านไทยตรงนี้คือหมู่บ้านสิงคโปร์เลยนะคะ แหมสิงคโปร์บอกเลยว่าเป็นประเทศที่เล็กที่สุด ในอาเซียนแล้วก็ในโลกด้วยนะคะ บอกเลยมีความรู้มากมายที่ยิ่งใหญ่ บุคลากรที่สุดยอดมากเลยจริงๆ ใครสนใจสามารถมาเรียนรู้กันได้เลย โอ้ ตอนนี้มีน้องๆ อยากจะมาร่วมสิงคโปร์ สามร้อยหกสิบ องศากันแล้ว แต่ตอนนี้ริบบิ้นต้องพาไปอีกหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งนะ ตามมาเลย ตอนนี้นะคะยังเห็นบรรยากาศแบบคลึกครื้นคลึกครื้นกันอยู่ แต่ตอนนี้พี่ฮันนี่อยู่ข้างๆพี่แล้ว สวัสดีค่ะพี่ฮันนี
สวัสดีค่ะ
่
อ่ะต้องประจำชาตินิดนึงเป็นซินเจ้า
ซินเจ้าซินเจ้านะคะ ตอนนี้
ค่ะ
ประจำประเทศเวียดนามเลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
พี่ฮันนี่คะถ้าเกิดว่าน้องๆได้มาร่วมสนุกในหมู่บ้านเวียดนามอย่างนี้ น้องๆจะได้ทำอะไรกันบ้างเอ่ย
อ่าตอนนี้กำลังเล่นอยู่เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะแอบดูแอบดูน้องๆกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ เวียดนามนะคะก็จะเป็นปริศนาทายภาพค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะกำลังทายกันอยู่เลย หมายเลขหนึ่งค่ะ เราจะใบให้
ค่ะ
อย่างอันนี้นะคะ น้องเปิดตอนแรกเป็นหมายเลขสิบสามค่ะ แล้วก็ใบให้ว่าเป็นพาหนะค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วตอนนี้ค่ะ มั่นใจไหมคะ
มั่นใจไหม มั่นใจเลย ตอบได้เลย
ยังเลยครับ
<laughs> ยังไม่มั่นใจนะคะ เดี๋ยวตอนนี้พี่ๆจะช่วยกันใบ้ก่อนสักนิดนึงแล้วกัน
เอาอันไหนคะหมายเลขอะไร
เบอร์สองไหมเบอร์สอง
เบอร์สองค่ะ เบอร์สอง
เบอร์ไหนดี
สองเบอร์สองเบอร์สอง
เบอร์สองนะ <laughs> อ้าว ดูออกเลย
โอ้โห
โอ้โห
ช่วยได้เยอะเลยค่ะ
เยอะแล้วนะ
เราเราเห็นล้อล้ออย่างนี้แล้ว
อะไรเอ่ยมีล้อด้วยมีล้อด้วย
อ่ะใบเพิ่มเป็นพาหนะที่นิยมอยู่ในเมืองนครโฮจิมินห์